สวัสดีครับ Coffee Paradise นะครับ วันนี้ก็จะมาดู เครื่องหัวเดียวนะครับปั๊มโรตารี่นะครับ ladetina นะครับตัวนี้ก็ สวยมากเลยครับตัวนี้นะครับสแตนเลสทั้งตัว นะครับดูรอบๆ นะครับมันมีแต่ที่เป็นรอยก็คือตามการใช้งานที่วางแก้วเป็นรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างอื่นก็สวยเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เป็นลายฉลุ นะครับ ถือว่าตัวนี้สวย ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มโรตารี่นะครับการใช้งานก็ง่ายมากไม่มีอะไรครับก็เปิดเครื่องสวิตช์เปิดเครื่องอยู่ฝั่งนี้นะครับเปิดปิดธรรมดา นะครับอันนี้สวิตช์ชงแค่นั้นตัวนี้จะเป็น manual นะครับก็จะมีน้ำร้อนก็จะหมุนเลย นะครับแล้วก็ steam นะครับหม้อต้มประมาณ5ลิตรนะครับตัวนี้ 4-5 ลิตร นะครับก็คือสวยๆเครื่องหนักนะครับยกคนเดียวแทบจะไม่ไหวนะก็เป็นหัว E61 แท้ปั๊มโรตารี่นะครับ เนี่ยหนาๆตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นของสัญชาติจีน นะครับแต่ว่าเป็นงานจีนเกรดดีมาก นะครับผมการันตีว่าดีกว่าถ้าราคาเท่ากันดีกว่าอิตาลีแน่นอนครับ นี่นะครับ เป็นปั๊มโรตารี่นะเนี่ยที่สำคัญ นะครับก็เป็นหัว E61 แท้นะครับก็ช็อตออกมาอย่างที่เห็นช็อตดีๆครับแต่จริงๆอ่ะช็อตที่นิ่งๆมันอยู่ที่การ tamp อยู่ที่อะไรนะครับคือตัวนี้มันจะเป็นแก้วทรงสูง นะครับเป็นไซส์ใส่แก้วทรงสูงนะครับมันก็เลยจะยาวหน่อยนะครับถ้าเราจะให้ดีคือ หาอะไรมาหนุนหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็น นะครับเครื่องก็ยังใหม่ๆอยู่ลูกค้าใช้ในออฟฟิศอันนี้ลูกค้าฝากขายนะครับ สวยครับตัวนี้ เนี่ย ตะเละหนาๆดีๆเลยครับ นะครับรอยก็จะมีแต่พวกเนี่ยรอยขนแมวข้างๆก็เป็นรอยนิ้วมือธรรมดา ปกตินะครับ รอยขนแมวคือเขาวางแก้วตรงนี้นะครับผม ความร้อนก็โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับ